เป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็
เป็น เป็นไงบ้าง
ตามเกมครับมามาเร่งสามยกเลยเพราะว่ามาแทนก็เลยเร่งให้มันเป็นต่อเยอะ
ฮะ เอ้า มาแทนเขาเหรอ
ครับผม
โอ้ชกได้ขนาดนี้ ไม่
รู้ตัวรู้ตัวสามสี่วันเอง
สามสี่วัน
ครับก็เลยมาเร่งสามยกก่อนให้มันเป็นต่อกลับมาเป็นต่อยกสี่แล้วคุมเกมแทน
อ๋อคุมเกมยกห้าถอยมากไปเปล่าหรือว่าชนะแล้ว
ถอยมากไปถอยถอยมากไปครับเพราะว่าหมดแรงแล้ว
ถอยมากไปใช่ไหม อ๋อ
มาแทนเขา
อ๋อมาแทนนะ
ครับ
อ๋อมีเหตุผลอยู่
ใช่ครับ
คือไม่ได้ออกเต้นเพราะว่ามาแทนเขา
ใช่ครับ
ปกติออกมาเต้นนี่เขาจะว่าเอา
ว่าครับใช่
ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้โปรโมเตอร์เมื่อกี้เดียว่าไงโปรโมเตอร์
ก็อย่าหนีอย่าหนีแบบนี้เยอะครับขอให้ปรับปรับปรุงใหม่ครับ
โบเดียว่าไง อ่า โอเคปรับปรุงตรงนี้เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
ก็หลายหมื่นอยู่ครับ
โอ้โหหลายหมื่นเอามีใครให้บ้างอ่ะมีเสี่ยอุ๊ดมีใครเสี่ยไก่
ครับยังไม่แน่ใจ ครับเสียใจแล้วก็
ใครอีก
เสียพุทธ
อ่า
พุทธพีเคเขาใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อเสี่ยวุฒิด้วย
ครับแล้วก็ใครมี
ใช่ไหม
เวียดปทุม
เหรอ อ๋อพอใจเกมการชกของตัวเองไหมวันนี้
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับมาแจ้งเกิดไฟแรกเลยครับ
เอาแจ้งเกิดไปแพ้ใครมา
แพ้สองพยัคฆ์มาครับ
อยากล้างตาไหม อยากล้างตาไหม
ก็ขอทำฟอร์มไปให้มันดีกว่านี้ครับไป
เอ้ยวันนี้ถามถามตรงนะเห็นแฟนมวยเข้ามาเยอะๆแบบนี้เป็นไงบ้างเราตื่นเต้นไหมเนี่ย
ก็ตื่นเต้นครับ
ฮะ
ตื่นเต้นไม่ไม่
ปกติแฟนมวยไม่เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออวันนี้
ไม่ปกติแฟนมวยไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ครับ
เออตื่นเต้น
นี่เป็นครั้งแรกไหมที่ต่อยแล้วแฟนมวยเยอะขนาดนี้
ครั้งแรกครับครั้งแรก
เอออยากให้แฟนมวยเข้ามาแบบนี้เยอะๆไหม
อืม
อยากให้มาเยอะครับจะได้สนุกครับได้ต่อย
อ่านะ
จะมีกำลังใจในการต่อยแล้วก็อัดฉีดอัดชกอาชีพนี่น่าจะมีเยอะเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าเอาละครับวันนี้อายุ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 เท่าไหร่
น้อง
สิบเก้าครับ
อ่ะเอาเลยน้องกำลังใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นมาแล้วครับ
อืม
ได้แจ้งเกิดวันนี้ก็ได้อัดฉีดหลายบาทด้วยแล้วก็
หลังแพ้มาสองไฟต์ก่อนหน้านี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
ก็ มันก็ ขาดความมั่นใจนิดนึงครับเพราะว่าต่อยซ้อมดีแต่ว่าต่อยไม่ไม่ไม่ได้เรื่องครับมันก็
อืม
ท้อครับ
แล้วไฟต์นี้นี่ซ้อมมานานแค่ไหนฮะ
ก็ไฟต์นี้ ทำร่างกายมาเรื่อยๆเฉยๆครับยังไม่ได้ซ้อมหนักอะไรมาก
แต่เรื่องจริงอ่ะสองสามวัน
ใช่ครับ
โอ้สองสามวันก็มาแทน
วันนี้พูดถึงคู่ชกหน่อยชกชกยากไหม
ก็ยากอยู่ครับมันเขาสูงครับมันต่อยยาก
อืม แล้วแล้ววันนี้เราชนะลูกไหนอะ
ก็ลูกอาวุธหนักครับเพราะว่าระเบียดเราใหญ่กว่าเขา
แต่ว่ายกที่สี่นี่ก็มีเสี่ยวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
เพราะว่า ก็หมดแรงครับไปปั้มกับเขาเยอะเกินเขาตัวใหญ่ด้วยครับ ก็เลยครับ
อ่ะฝากแฟนมวยหน่อยเอา
ก็ฝาก
ฝากแฟนมวยหน่อย
ช่วยติดตามนะครับไฟต์นี้ผมก็ทำสำแจ้งเกิดสำเร็จแล้วครับ
อ่ะแจ้งเกิดแล้วเนาะเอาละครับยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับไฟต์ต่อไปก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ยินดีด้วยนะยินดีด้วย
บิ๊กซีเราเมื่อก่อนเคยเป็นแชมป์ที่นี่ไหม